สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปอาทิตย์เลยครับผม แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้อง เฮ็ดหน้าที่เฮ็ดการเฮ็ดงาน <laughs> นะครับ มื้อนี้พาขี่จักรยานเลาะครับผมนะครับ มื้อนี้มานะครับ ครับ มาสองคนอยู่ทางหลังคนหนึ่งครับ ครับ พาขี่รถเที่ยวแล้วครับ มื้อนี้วันเสาร์นะครับ หาขี่รถเล่นออกกำลังกายนะครับพี่น้องนะครับ ก็สวัสดีทักทายผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนำพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาครับพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามีปลาบ่นะครับ บ่มีครับผม <laughs> บ่มีเลยปลา ปกติสิปลาหลายนะครับ อยู่นำห้วยนำคลองน้ำนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุด หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วครับ นะครับ หยุดปานข้าราชการพุ้นละ ไม่เฮ็ดงานก็ได้ <laughs> เนี่ยครับ นี่คือโรงงานนะครับ ทางหน้า โอ้ ป้ายหาเสียงมานั่น <laughs> ป้ายหาเสียงเลย ลงสมัครเลยดิ นะครับ ปั่นจักรยาน อันนี้คือโรงงานนะครับผม นี่คือโรงงานที่เฮ็ดงานครับ โรงงานใหญ่ ใหญ่จริงๆ เนี่ยครับ แม่นเบิดเลยครับ โรงงาน อันนี้ด้านหลังโรงงานเนาะ มีแต่โรงงานล่ะครับ นะครับ ส่วนมากทางไต้หวันนะครับ สิมีแต่โรงงานพวกเกี่ยวกับเหล็กแหละครับพี่น้อง เกี่ยวกับเหล็ก โลหะ หลอมเหล็ก หลอมโลหะ ประมาณนี้แหละครับ เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับ มาสองคน <laughs> มาสองคน มาสองคน ได้จักรยานฮ้างมาปั่นแล้วครับ ว่าไคกว่าย่างว่าซั่น
ดีกว่าเดิน
กะสิขี่สิปั่นจักรยาน หรือว่าการสิใช้ถนนนะครับ กะสิงงๆ แหน่นะครับ เพราะว่าถนนบ้านเฮากับบ้านเพิ่นมันบ่คือกันครับ นะครับผม
เข้าซ้าย
อันนี้คือซอยเปลี่ยว อันนี้ก็เป็นกำแพงพื้นที่โรงงานนะครับ มีแต่โรงงานนะครับ โรงงานที่เฮ็ดงานเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาเบิ่งหอพักนะครับ หม่องอยู่หม่องเซาว่าเป็นจั่งใดนะครับ อยู่จั่งใดกินจั่งใดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่ยังคอยให้กำลังใจนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ